คุณผู้ชมครับปัญหาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเก็บรายได้ลดลงปีนี้สะท้อนออกมาหลายพื้นที่รุนแรงทีเดียวนะครับวันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเชียงใหม่และลำพูนได้เปิดสภาพลเมืองเชียงใหม่สะท้อนวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้จากการเก็บภาษีตามพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับใหม่แล้วไปกระทบกับการให้บริการประชาชนในพื้นที่ครับ ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนร่วมกันเปิดประชุมสภาพลเมืองเชียงใหม่เป็นครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 นะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับผลกระทบพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับใหม่ หลังพบว่ารายได้จากการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลดลงอย่างมาก หลายคนให้ความเห็นว่าพรบฉบับนี้ส่งผลกระทบต่อรายได้ของอปท.เป็นอย่างมากเพราะว่าต้องลดเงินเดือนของบุคลากรทั้งด้านการศึกษาการให้บริการประชาชน บุคลากรบางคนต้องลาออกงบประมาณซ่อมแซมในพื้นที่ไม่สามารถทำได้ทำให้กระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก
ได้เราลดลงไป 48 ล้านประมาณนั้นนะครับ แล้วในปี 64 นี้เนี่ยแทนที่เราจะต้องตั้งงบประมาณประมาณ 158 ล้านเนี่ยเราก็ตั้งได้แค่ 119 ล้านบาท ซึ่งก็หายไปอีกประมาณ 30 กว่าล้าน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ปี 63 เราตั้งโครงสร้างพื้นฐานไว้ 15 ล้าน เราไม่สามารถได้ทำแม้แต่โครงการเดียว ปี 64 นี้เราไม่สามารถตั้งโครงสร้างพื้นฐานได้แม้แต่โครงการเดียว และนอกจากนั้นเนี่ยการที่เราดูแลโรงเรียนเรามีโรงเรียนนะครับ นักเรียนพันกว่าคน การดูแลการศึกษาเนี่ยปีนี้เราไม่ได้ตั้งงบประมาณดูแลเลยนะฮะนอกจากพวกเงินเดือนครูอะไรต่างๆ ที่ถูกจัดสรรมาจากส่วนกลาง
หลายการตีความหลายตัวเนี่ย
นักวิชาการคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและประธานคณะอนุกรรมการพัฒนารายได้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระบุว่ากฎหมายฉบับนี้มีปัญหาหลายจุดครับและรัฐบาลต้องเริ่มแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้โดยการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพราะว่าหลายท้องที่มีบริบทที่ต่างกัน
สิ่งที่ต้องคิดในระยะยาวกว่านั้นก็คือว่าก็ต้องกลับไปดูที่เจตนารมณ์ของกฎหมาย กฎหมายนี้ต้องการอะไรตั้งแต่ต้น ต้องการลดความเหลื่อมล้ำต้องการปฏิรูปเรื่องการถือครองที่ดิน ต้องบอกเลยครับว่ากฎหมายนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นในระยะยาวที่จำเป็นต้องแก้คือต้องกลับไปแก้ที่กฎหมายนะครับถ้าโจทย์ก็คืออยากให้คนที่ถือครองที่ดินเปล่าๆไว้เยอะๆเนี่ยเขาปล่อยที่ดินออกมาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องกลับไปดูว่า มาตรการภาษีตรงนี้มันแรงพอหรือยังที่จะทำให้การถือครองที่ดินมันเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปนะครับคำตอบวันนี้คำตอบก็คือยังแรงไม่พอนะ
นอกจากพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับใหม่จะทำให้รายได้ของอปท.ลดลงแล้วก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรียังมีมติเห็นชอบพระราชกฤษฎีกาลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบางประเภทปี 2563 สาระสำคัญเป็นการลดภาษีที่ดินในอัตรา90%เฉพาะปี 2563 นะครับเพื่อลดผลกระทบจากโควิด -19 สำนักงานเศรษฐกิจการคลังประเมินว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้อปท.ทั่วประเทศในปีงบประมาณ 2563 ไม่เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ครับ